ห้า ราศีดวงการเงินดีดี เงินสดเข้ารัวๆ ก่อนจะไปรับฟังว่ามีราศีอะไรบ้าง ให้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่างไรก็ตามคำทำนายดังกล่าวถือว่าเป็นเรื่องความเชื่อ เป็นเรื่องส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลค่ะ ห้า ราศีดวงการเงินดีดี เงินสดเข้ารัวๆ ได้แก่ ราศีพฤษภผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า พฤษภาคมถึง สิบสี่ มิถุนายน ชาวราศีพฤษภในเดือนนี้นับว่าดีมาก มีเงินไม่ขาด แม้ว่ารายจ่ายจะมีพอสมควรก็ไม่เป็นไร ผู้ใหญ่มักจะอุปถัมภ์ช่วยเหลือได้เป็นอย่างดี ขอให้คุณรู้จักมีสัมมาคารวะเอาไว้เป็นดีที่สุด ราศีตุลผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมถึง สิบห้า พฤศจิกายน ชาวราศีตุลในช่วงนี้ ดวงท่านการเงินนับว่าดีมาก มีเงินไม่ขาดมือ ท่านมีโอกาสได้เงินก้อนได้ แต่รายจ่ายมักจะมากเป็นเงาตามตัว ฉะนั้นหากมีโอกาสขอให้ท่านวางแผนทางการเงินเอาไว้ให้ดี จะได้มีไว้ใช้ในยามจำเป็น ราศีมังกร ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มกราคมถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ ชาวราศีมังกรในช่วงนี้ การเงินถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่ดี สามารถหาเงินได้ บางท่านอาจจะมีลาภลอยแบบฟุกๆ หรือมีดวงได้ของเก่าของโบราณที่หายากก็เป็นได้ แต่ระวังญาติพี่น้องมักจะเข้ามาวุ่นวายในเรื่องการเงิน ราศีกุมผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ถึง สิบสี่ มีนาคม ชาวราศีกุมในช่วงนี้ การเงินในเดือนนี้ถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่ดี สามารถหาเงินได้ มักมีช่องทางหาเงินได้หลายช่องทาง แต่รายจ่ายท่านก็มีมากพอสมควร ขอให้ท่านวางแผนในด้านการเงินเอาไว้ให้ดีด้วย ราศีธนู ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคมถึง สิบสี่ มกราคม ชาวราศีธนูในช่วงนี้ การเงินในเดือนนี้ถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างดี มีเงินไม่ขาด หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทอง ขอให้คุณเก็บหอมรอมริบเอาไว้ให้ดี เพราะรายจ่ายคุณจะกำลังมาเยือนในเดือนถัดไป ขอให้เตรียมตัวไว้ เคล็ดลับเสริมดวงชะตาให้รุ่งเรือง การทำบุญตักบาตรนี้เป็นอะไรที่เบสิกมากๆ บอกเลยว่าถ้ามีโอกาสได้ตักบาตรสักครั้งด้วยความตั้งใจ สิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับชีวิตของคุณอย่างแน่นอน โดยตอนที่ตักบาตรจะมีเคล็ดลับคือการตักบาตรให้ตรงกับวันเกิด เช่น คนเกิดวันอาทิตย์ ให้ตักบาตรวันอาทิตย์ คนเกิดวันจันทร์ให้ตักบาตรวันจันทร์ เป็นต้น และถ้าจะให้ดีมากควรตักบาตรเป็นจำนวนคี่ เช่น หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้า ครั้ง แบบนี้จะเป็นอะไรที่ดีมาก แต่หัวใจสำคัญอยู่ที่ตอนอธิษฐาน หากมีความตั้งใจที่แท้จริง มีสมาธิที่มั่นคง จิตใจแน่วแน่ บอกเลยว่าการทำบุญตักบาตรนี้จะส่งผลอานิสงส์ให้คุณอย่างเต็มที่ไม่มีลิมิตแน่นอน หากตรงกับราศีท่านใดให้คอมเมนต์เพื่อเปิดรับดวงได้เลยค่ะ